ไม่เป็นไรเราจะปู่
อืม
คนอย่างจอมเนี่ยไม่กลัวใครอยู่แล้ว
ก็ไอ้นั่นละ ที่ปู่เป็นห่วงหัดกลัวคนนะมั่งอืม เออแต่ยังสงสัยอยู่อีกอย่างนะพ่อพงษ์ทำไมเจ้าหนี้พ่อพงษ์ถึงได้มาจับหลานสาวครู ก็เราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องหนี้สินกันสักหน่อยนี่นะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับครู
แต่ฉันว่านะ พวกมันต้องการจะจับจอมเป็นตัวประกันเพื่อบังคับให้พี่หลงกับลุงพงษ์ใช้หนี้เหมือนอย่างที่เคยจับเจ๋งไปไง
โอ้ยตอนที่มันจับเจ๋งไปอ่ะก็เพราะว่า เจ๋งเป็นน้องพี่หลงหรอครับ
อ้าว แล้วนี่มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ไอ้จอมมันเป็นน้องเป็นนุ่งไอ้หลงที่ไหนล่ะฮะมันจะมีประโยชน์อะไรจับไปทำไม
เออ
อ๋อเฮ้ยนะมันจะไปยากอะไรเรา ก็มันมันก็จับไต่พี่หลงได้อะดิ
เฮ้ย จับไต่อะไรวะ
นี่โง่จริงๆก็พี่หลงอะ
หลงอะไรหลงไปทำอะไร
เขารักจอม
อ๋อ เฮ้ย
โอ้ยนี่นะ รักเลิกอะไรกันล่ะ คนกรุงเทพอย่างพี่หลงเนี่ย เขา คงไม่สนใจเด็กบ้านนอกกับโปโลอย่างฉันหรอก ฉันไม่เจอพี่หลง
จอม พี่จะไม่ยอมให้คนพวกนั้น มายุ่งเกี่ยวกับจอมเด็ดขาด
เฮ้ยเทพ ไปไหนลูก
อาเทพอย่าบอกนะว่าลื้อโทรมายกเลิกนัดพรุ่งนี้
คุณนายครับ ที่ผมโทรมาเนี่ยผมจะเลื่อนเวลานะให้เร็วขึ้นนะครับจากช่วงบ่ายเป็นช่วงเช้าพรุ่งนี้เราพบกันเก้าโมง ที่ร้านกาแฟหน้าปากซอยบ้านของคุณนายนะครับ
ได้งั้นพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเจอกัน อาเทพก็ขอบคุณมากนะที่ลื้ออยากจะช่วยอาเหมยอ่ะ
แล้วเรื่องเสี่ยเต๊กล่ะครับ
ว่าเป็นคนรักษาคำพูดลื้อจะปลอดภัย
คุณนายครับ พรุ่งนี้ปัญหาทุกอย่างต้องจบ ผมไม่อยากให้ยืดเยื้อ
อัวก็อยากจะให้ปัญหานี้จบลงเร็วที่สุดนะเพราะตอนนี้อาเหมยท้องโตขึ้นทุกวัน พรุ่งนี้เราเจอกันเราช่วยกันคิดแก้ปัญหาว่าหวังว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดี
ผมก็หวังเช่นนั้นเหมือนกัน
อาเทพ หรือพูดอย่างนี้แสดงว่าหรือจะต้องช่วยอาเหมยแน่ๆ
เราจะปล่อยให้ชีวิตของคนที่เรารัก ตกอยู่ในอันตรายไม่ได้
อังอังอังเอยอังอังเอยอังอังเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก ไม่มีใครเทใจให้ไม่เห็นคนที่จะรับเราได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊ง เรา